สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการการ gaming ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Crush Crush นะครับออกเสียงถูกป่าวะ Crush Crush ถูกมั้ง <laughs> ครับผม เป็นเกมแนว dating sim ครับ ก็จะผสมการเรียกไงอะ คลิกประเทืองปัญญาเหมือน Cookies Mama ผสมกับแนวจีบสาวนะ ก็คือ จีบไปเรื่อยเนี่ย แบบเนี้ย เอาหัวใจมาทำเงื่อนไขเรื่องเนี้ย requirement ให้ครบ แล้วก็จะปลดล็อก CG ใหม่ๆได้ อย่างเนี้ย เห็นไหมก็ได้ CG ใหม่มา เนี่ย CG ใหม่ แล้วก็พอค่าแป๊บนึงนะ ก็ปลดล็อกสาวไปเรื่อยอย่างที่บอกฮะ ปลดล็อกด้วยการทำไงก็เนี่ย พวก hobby อะไรพวกเนี้ยมันจะเพิ่มค่าพวกเนี้ย Survey Tenderness ความอ่อนโยน motivation ความ แรงจูงใจแรงบันดาลใจ ใช่ไหม motivate ถ้าจะไม่ผิดก็อย่างเงี้ยแหละ wisdom ความประเทืองปัญญา การประเทืองปัญญาอะไรพวกนี้ tech savvy ก็เป็นพวกกระหายเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ก็เอาไปว่ามันเป็นพวกไอ้ trait มันเป็นพวก status อะฮะ status พวกนี้เอาไว้ทำอะไรปลดล็อก job ฮะ job พวกนี้ เนี่ยต้องการ10 tech savvy 10 smart 20 lucky 20 mysterious อะไรพวกเนี้ยปลด job job จะทำให้เราได้เงินเยอะขึ้น แล้วเงินเอามาทำอะไร เอามาซื้อของขวัญให้สาว อย่างนี้ หรือเดท ก็หาที่เดทกัน อย่างนี้ฮะ ไปเป็นไง ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ววะ beach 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 ชายหาด10,000เงินมีอยู่200,000เอาเลย เอาไม่ได้อ้อเกือบลืม นาฬิกานี้จะหมายถึงเนี่ยฮะ ขีดอย่างนี้ที่เราต้องใช้ คือมันจะแทนเวลาไงว่าเรามีเวลาเท่าไหร่ ตรงนี้ก็ต้องขอหยุดก่อนสักอันหนึ่ง เพื่อจะมาเที่ยวกับสาวฮะ ไปเดทกัน10,000 pay อันนี้คือ pay ด้วยเพชรเนี่ยสองใช้เพชรสองอัน หรือจะใช้เงินก็ได้ ใช้เงิน10,000เวลา4ในการใช้ก็กด pay ไป นี่แล้วก็ได้ CG แล้วก็รอให้เดทเสร็จ รอนานอะต้อง30วิเลย กดเล่นๆ ไม่ได้เลย <laughs> รอนานจังเลย <laughs> แล้วเกมนี้จะมีพวก Pay in Game นะครับผมก็จ่ายเงินจริงซื้อเพชรพวกเนี้ย อ่ะ click to complete พอ นี่เห็นไหมก็ได้หัวใจหัวใจคือตรงนี้ ต้องการ 19,531 ในการไปอีก rank หนึ่ง แล้วก็ซื้อของขวัญ earring ก็เนี่ย ตุ้มหู โอ้200,000กว่า โอ้ย ชีวิตจริงก็อย่างนี้แหละครับ เวลาจะจีบสาวก็ต้องเอาเงินแบบนี้เหมือนกัน <laughs> ชีวิตบาดซบ <laughs> Wisdom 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 ไว้ทำอะไรวะ เอา19 Wisdom เอา40สำหรับอาชีพสุดท้าย ก็ฝึกไป เนี่ยฮะตราบใดที่เรายัง บริหารเวลาได้อยู่ เราก็สามารถจะทั้งฝึกไปด้วยทำงานไปด้วยได้ เนี่ย เห็นไหมก็พอดีจะเหลืออีก2ช่อง ก็ถ้าเกิดช่องไม่พอก็สามารถจะเข้า store ตรงนี้ เนี่ย more diamond เนี่ยสำหรับซื้อเพชรนี่1เหรียญ5เหรียญ55เพชร <laughs> 100เหรียญ3,000กว่าบาท 1,400 เพชรครับ <laughs> ก็ถ้าเกิดใครแบบมีเงินถุงเงินถังก็ตามสบายครับผม ส่วนถ้าเกิดเพชรฟรีก็คือ อยากได้เพชรฟรีก็ใช้การปลดล็อก achievement กับพวกสาวก็คือ เวลาขึ้นความสัมพันธ์ใหม่เอาพอดีเลย อันนี้ hand lotion ใช่ไหม เอาไป hand lotion 2,500นี่ แล้วเราก็จะโวกแล้วเนี่ยเราก็จะขึ้นความสัมพันธ์ใหม่กับเขาได้ โอเค น่าสามารถ แอดเคได้ตอน friend zoning ก็ไปสู่ friend zone กัน นี่แล้วก็จะได้เพชรเห็นไหม โอ้ได้ CG ด้วยพอดีเลย <laughs> CG ถือว่าไม่เลวครับผมสำหรับเกมฟรีต้องบอกว่า pay to win นะ เพราะว่ามีพวก store ในเกม ใครสนใจมีเงินถุงเงินถังก็เอาเลยครับ เนี่ยตัวเกมไม่มีแล้วทำ requirement ให้ผ่าน แล้วก็ เก็บ CG เกมก็คลิกไปเทิงปัญญาไงครับ ไม่มีตัวช่วยอะไรทั้งนั้น คลิกไปทำงานเก็บเงิน เก็บเงินก็มาจีบสาวอย่างกับชีวิตจริงไง hobby ก็ทำให้เราเขาเรียกไงอ่ะ มี status เพิ่มขึ้นเรียก status ได้ง่ายกว่านะ <laughs> ก็ใครสนใจก็เอาเลยครับผม <laughs> เนี่ยเกมนี้ รีวิวเสร็จใน5นาที ไม่มีอะไรแล้ว ระบบมีแค่นี้แหละ เกมยังเป็น Early Access อยู่นะครับผมก็จะมีสาวเพิ่มมาเนี่ย coming soon coming soon เนี่ย coming soon ทั้ง3คน <laughs> คือระบบตอนนี้ยังปลดล็อกไม่หมดก็จริง แต่ว่าคร่าวๆวิธีการเล่นก็คงจะไม่ต่างนี้หรอกครับ ใครสนใจก็ ชื่อเกม Crush Crush หาใน Steam ครับผม หาได้เลยเป็นเกม free to play แต่ถ้าเกิดแบบว่าเงินถุงเงินถังก็เข้า store เนี่ย pay to win <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อ time block boost ก็คือเพิ่ม time block นี้ให้ skip reset ก็คือ reset แล้วค่า status ทุกอย่างก็ยังอยู่ ก็ reset ความสัมพันธ์ทุกคนใหม่อะไรพวกนี้ speed boost ก็เพิ่มเวลาเพิ่มความเร็ว ในการทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ time skip ก็ข้ามไปเลยข้ามวัน4ชั่วโมง1วัน7วัน ก็เนี่ยครับข้ามวันก็คือพวกเนี้ย4ชั่วโมงก็คือข้ามไปเลย4ชั่วโมง <laughs> แต่แนะนำว่าให้เปิดทิ้งไว้แล้วไปนอนดีกว่า <laughs> เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่ต้องรีบ แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกฮะถ้าเพชรมันเหลือเยอะเงินถุงเงินถังก็ซื้อ <laughs> อ่ะเนี่ยหมดแล้วรีวิวระบบมีแค่นี้จริงๆครับผมยังไงก็ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ <laughs> รีวิว5ที <laughs> โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยววันนี้คงเล่น Doom อ่ะอย่างไรติดตามด้วยนะครับรักทุกคนนะจุ๊บๆ